ถ้าผมมีอำนาจนะฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับกฎหมายของเราอ่อนมากทำไมไม่เอาแบบสิงคโปร์ล่ะสิงคโปร์ในสมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยเขามีคนออสเตรเลียมาติดยาไอซ์ยาบ้าเนี่ยแค่เม็ดเดียวนะโอ้รัฐมนตรีเขาจะแขวนคอนะประหารชีวิตรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรมากันเป็นแถวมาขอว่าอย่าประหารชีวิตคนของเขานะรุ่งขึ้นเขาแขวนคอเลยนี่ประเทศของไอไม่ใช่ประเทศของอยู่อย่ามายุ่งเราไม่มีจุดยืนถ้าเรามีจุดยืนเรากล้าทำเนี่ยทำไปเลยแต่ทีนี้ถ้าผมทำไปเนี่ยถ้าเกิดกฎหมายออกมาจริงเนี่ยผมอาจจะโดนคนแรกหน้าบ้านผมอาจจะมีพวกสิทธิมนุษยชนพวก NGO มาดักหน้าบ้านผมเต็มหมดเลยก็ไม่รู้จะเหยียบผมว่าผมนี่ถูกสั่งมาเกิดจากนรกหรือเปล่าอะไรใจร้ายใจดำไม่ใช่ประชากรของเราเนี่ยมันต้องมีคุณภาพประชากรของเราไม่มีคุณภาพนะคุณไปดูสิงคโปร์ดิยาเสพติดเขาไม่มีเด็กรุ่นเนี่ยไม่มีติดยาเลยของเขาเนี่ยเด็กๆของเขาเลยเรียนคอมพิวเตอร์เรียนวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยเป็นอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยเจริญกว่าเราเยอะแต่เด็กของเราจะติดยาบ้ายามาเนี่ย200,000 กว่าเกือบล้านคนนะถ้าคิดกันจริงๆนะแต่เราแก้ไขยังไม่ได้ผมถึงบอกว่าให้ทางรัฐมนตรีหรืออะไรเนี่ยถ้าผมเป็นผมนะผมมีอำนาจนะผมจะให้ประหารชีวิตเลยแต่ประหารชีวิตเนี่ย ในท่านเลขาปปส.ท่านเคยพึมพำว่าประหารชีวิตไม่มีหรอกเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวก็เขียนหนังสือทูลเกล้ากันถวายฎีกากันเดี๋ยวก็ลดโทษไปเหลือไม่ประหารแต่ถ้าเราทำนะเราไม่ต้องทำใต้ดินนะไม่ต้องไปวิสามันหรอกสมัยใครผมไม่รู้นะวิสามันไป 2,000 กว่าคนเราไม่ต้องวิสามันเอาขึ้นมาบนดินเลยเอามาประหารเลยประหารภายใน3 เดือน3 เดือนนี่ประหารไปเลยแล้วก็ถ่ายทอดทีวีด้วยให้คนที่ประเทศได้รู้รับประกันได้ว่าไม่มีใครกล้าทำหรอก